โอ้ เป็นข้าวแกงที่คนรุมตลอดนะคะ ตั้งแต่เปิดร้านนะคะ ยันเก็บร้านนะคะคุณผู้ชม อันนี้อะไรอะจ๊ะ
อันนั้นแกงส้มหน่อไม้ค่ะ
แกงส้มหน่อไม้
ตบน้องคืนนี้
นี่นะครับ คือใบยี่หร่า
ถ่ายภาพนั้นคืน
โอ
ใส่ลงไปแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ
้
ใบยี่หร่าเพราะมันถ้าใส่ปุ๋ยมันก็จะใบใหญ่ๆ นะหอมฝั่งนู้นนะหอมกลิ่นใบยี่หร่าเลย
อืม หอมมาก
ช้อนก็ติด ลองชิมดูก่อนไหม
โอ
ให้พ่อ
้
ใหม่เลยนะครับ
โอ้ ถ้าราดข้าวนี่สองอย่างเท่าไหร่คะพี่
40 บาท
ถ้าหนึ่งอย่างก็40
35
35โอ้ยสองอย่างคุ้มแม่ดูดิจุกอ่ะคุณผู้ชมดูดิน่ากินมาก
ดีถ้าคนกินเผ็ดได้
ใส่ถุงเหรอคะ อย่างเดียวเหรอจ๊ะ
แล้วก็ผัด
แล้วแกงปลาดุกค่ะแกงปลาดุกสองอย่างนะคะ
ใช่
หาที่ทำ ง่าย ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตักพามาที่ระยองค่ะคุณผู้ชม อยู่ที่ร้านข้าวแกงนะคะ นี่ข้าวแกงปักษ์ใต้ของน้องเล็กนะคะ ร้านนี้เขาบอกว่าร้านเด็ดมากๆของที่นี่นะคะ ใครที่มานะคะ ก็คือต้องมาแวะร้านนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวตั๊กจะพาไปชมบรรยากาศนะคะ ดูดิ คนเยอะมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านเด็ดจริงๆค่ะคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวตั๊กพาไปชมบรรยากาศนะคะ ก็ก่อนที่จะไปชมนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ดูแล้วก็อย่ากดติดตามให้ตั๊กหน่อยนะ ใครถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ใครที่มีร้านเด็ดๆนะคะ ก็คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปได้นะคะ แนะนำบอกตั๊กได้นะ ไป เดี๋ยวตั๊กไปชมร้านนี้ค่ะ ไป นี่ค่ะ บรรยากาศร้านนะคะ น้องเล็กแกงใต้ค่ะ คุณผู้ชม ลูกค้าคือเยอะมากนะคะ เยอะมากเยอะมากจริงๆค่ะ ลูกค้าร้านนี้นะคะ
กระดูกหมูผัดขิงผัด
เขาบอกว่าร้านนี้คือเด็ดดวงในตลาดนี้ค่ะ ตัวแล้วกับข้าวแบบสีสันแบบน่ากินมากๆค่ะคุณผู้ชมร้านนี้ แล้วลูกค้าหน้าร้านคือแบบเยอะจริงๆค่ะ เยอะมากๆ
แกงไตปลา
ตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่อย่างนะคุณผู้ชม
อะไรอย่างนะ
มีผัดมีแกงมีต้มมีหลากหลายเลยเมนูเลย
ลืม
เป็นสไตล์แบบแกงใต้ๆนะคะ
เอาไหม 180 120จ้ะ ปลาดุก
โหน่ากินมาก น่ากินทุกอย่าง
จ้ามี
กระดูกหมูครับพี่
กระดูกหมู
แล้วก็ผัดขิง
ผัดขิง
แล้วก็ผัดพริกหยวกครับ
ผัดพริกหยวก
สวัสดีแม่ค้านะคะ สวัสดีค่ะ
กระดูกหมูเหลือหน่อยเดียวนะคะ
ได้พี่ได้
อุ๊ยปลาดุกน่ากินมากคุณผู้ชม หิวข้าวกันเลยทีเดียวนะคะ ปลาดุกน่ากินค่ะ ของมีหลากหลายเมนูนะคะ แต่ว่าตักอาจจะแอบมาแบบค่ำๆแล้วว่าก็เหลือประมาณเมนูเท่านี้นะคะ แต่เขาจะแกงสดแกงใหม่หลังร้านเรื่อยๆนะคะ นี่ขายดีมากๆ
แกงไตปลากับปลาดุก
แต่ละเมนูราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่อะคะ
ถุงละ40จ้า
40 บาท ทุกอย่างเลย
ใช่
ค่ะ แกงส้มชะอมกุ้ง
อะไรอย่างนะ
แล้วก็
มาด้วยกัน
ผัดพริกหยวก
มาด้วยกัน
ขายดีมากๆค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีแบบราดข้าวด้วยนะ ใครที่อยากจะสั่งแบบเป็นราดข้าวนะคะ ถ้าเป็นกับข้าวถุงเนี่ย 40 บาทนะคะ เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงอะจ๊ะแม่ค้าจ๋า
อันนี้จะเปิดประมาณ4 โมงค่ะ
4 โมงเย็น
ค่ะเป็นตลาดนัดเย็นนะคะ
จ้า
มีมาขับมาแล้ว
อยู่ถึง3 ทุ่มไหมอะจ๊ะ
3 ทุ่ม
มาแล้วจ้า
สามทุ่มถ้าแกงมีก็อยู่ถึง
ถ้าแกงมีก็อยู่ถึงนะคะ ตักว่าไม่ถึงแน่นอนคุณผู้ชม อันนี้มาแล้วค่ะ เมนูร้อนๆ แกงใหม่ๆนะคะ กะหล่ำปีค่ะหูปลาดุกคือแบบคุณผู้ชมดูดิ หิวข้าว
40
น่ากินมากจริงๆค่ะ
120ค่ะ
ที่นี่เขาจะ ที่เนี่ยที่ตักเดินแบบเดินเดินมานะ ก็คือร้านเนี้ยคือแบบเป็นร้านที่แบบเด็ดที่สุดนะที่เป็นข้าวแกงเนาะส่วนมากที่นี่เขาจะเหมือนแบบเน้นแบบสีสันทางภาคนี้นะคะ จะเป็นแบบแกงใต้ๆนะคะคุณผู้ชม
ถ้ายังไม่ได้ครับ
วันนั้นมาไม่เห็น
ไตปลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น่ากินค่ะดูดิ
ปลาตัวละ20ค่ะ3 ตัว 5ปลากระเบนตัวละ5ทอน800 จาระเม็ด
เอาปลาดุก
จาระเม็ดเท่าไหร่ถุงนึงนะคะ อย่างเดียวนะคะ
แล้วก็กะหล่ำ
จาระเม็ด 50ค่ะแล้วก็
น่ากินมาก เนี่ยน่ากินมากเลย
สองอย่างนะ ปลานิลเท่าไหร่ ปลานิลเท่าไหร่ปลานิลปลานิล40ค่ะปลานิล 40
คุณผู้ชมลูกค้าคือเยอะจริงๆค่ะ
อันนี้3 ตัว
โอ้โห เป็นข้าวแกงที่คนรุมตลอดนะคะ ตั้งแต่เปิดร้านนะคะ ยันเก็บร้านนะคะคุณผู้ชม อันนี้อะไรอะจ๊ะ
อันนั้นแกงส้มหน่อไม้ค่ะ
แกงส้มหน่อไม้
กับอะไรนะคะ
ค่ะตักกันไปขายกันไป ตักไปขายไปค่ะ
เอามาอะไร
ผู้ชม นี่ น่ากินมากค่ะ อันนี้ขายมากี่ปีแล้วอะคะพี่
ขายมา10 กว่าปีแล้วครับ แต่ว่า
10 กว่าปีแล้วอะ
ที่นี่เพิ่งมาขายที่คลองถม
จ้ะ
ก่อนโควิดพอดี
อ๋อค่ะ ก่อนโควิดค่ะ
ลูกค้า
ก็อาหารทางไทยก็มีค่ะแต่ส่วนมากจะเป็นใต้ๆนะคะ
ได้ครับ ได้พวกไตปลาแกงเหลืองแกง
ค่ะ เมนู signature ของทางร้านที่ขายดีมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูอะไรอะคะ
แกงไตปลากับแกง
แกงไตปลากับแกงเหลืองค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็แกงกะทิแกงปลาดุกนะครับใส่ใบยี่หร่า
อืม โอ้ขายดีจริงๆค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นที่ประจำไหมอะคะพี่
ครับผมที่ประจำ
โอเคค่ะ คุณผู้ชมที่ประจำที่เขาจะอยู่ตรงนี้ตรงต้นโพตรงนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ เดินมาแล้วก็เห็นคนรุมเยอะๆค่ะ ร้านนี้เลยอยู่ตรงนี้นะคะ ใครที่มาเที่ยวนะ มาตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็มีราดข้าวด้วยนะคะ ราดได้ค่ะ โอ้ลูกค้าเยอะจริงคุณผู้ชม แล้วก็แกงไม่ทันค่ะ <laughs>
ส่วนใหญ่ก็ทั้งแม่ค้าทั้งลูกค้ามาราดข้าวตรงนี้
อ๋อ จะราดข้าวเป็นส่วนใหญ่ค่ะ น้ำตาลนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ชูรสนะคะ
น้ำตาลครับ
<laughs> อันนี้เป็นเมนูผัดพริกเหรอคะ
ได้ครับ
ค่ะ
นะแกงปลาดุกเนี่ยเดี๋ยวหม้อนี่ไง นี่แกงกะทิ เนี่ยแกงปลาดุกใบยี่หร่า
ค่ะ
ขายดี
อันนี้กำลังจะแกงปลาดุกยี่หร่านะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะพี่เอาแกงสองหม้อสองเนี่ยค่ะสองคนนะคะแม่ครัวนะคะแล้วก็หน้าร้านนะคะ ใครมาเที่ยวเนี่ยหิวข้าวก็แวะร้านนี้ก่อนนะคุณผู้ชม <laughs> นะวันนี้เราต้องแกงปลาดุกแล้วล่ะคุณผู้ชมนะทางเห็นคือแบบว่าน่ากินมากๆนะคะชวนหิวข้าวเลย โหนี่ก็เสร็จแล้วนะนี่
ใกล้เสร็จแล้ว
แรกๆนี่เป็นสูตรทางใต้นี่เป็นพี่เป็นคนใต้เหรอคะหรือว่ายังไงคะ
เนี่ยครับแฟน
เป็นอ๋อแฟนพี่เป็นคนใต้
ผมก็อยู่หลังร้านก็ไม่ได้อยู่หลัง
<laughs> โอเคค่ะ อืม แสดงว่าเดิมทีก็เป็นสูตรของแฟนพี่เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
มาจากที่บ้านก็นั่นแหละครับน้องเล็กเขาเป็นคนใต้
ค่ะ อ๋อจังหวัดอะไรอะคะพี่ จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุราษฎร์ครับผม
สุราษฎร์สุราษฎร์ค่ะพ่อค้าร้านอย่างดีนะคุณผู้ชม เมนูนี้ปลานี่วันละกี่โลอะคะพี่
20 โล
20 โลค่ะคุณผู้ชม เฉพาะปลาดุกนะคะเนี่ยเมนูนี้ signature ค่ะ
ใช่อร่อยมากเลยไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลยฮะ
ค่ะ โอ้โหเนี่ยค่ะ
ใบยี่หร่า
อืมน่ากินมาก
นี่นะครับ คือใบยี่หร่า
โอ
ใส่ลงไปแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ
้
ใบยี่หร่าก็จะ
หอมมากค่ะ
ใบยี่หร่าบ้านๆเพราะว่าใบมันจะเล็กหน่อย ถ้าใบยี่หร่าที่เขาปลูกแล้วมันใส่ปุ๋ยมันก็จะใบใหญ่ๆ หอมฝั่งนู้นนะหอมกลิ่นใบยี่หร่า
อืม หอม <laughs>
หอมมากนะครับ
หอมมากค่ะคุณผู้ชมด้านหลังก็แกงไม่ทันนะคะหน้าร้าน
ปลาดุกหมดแล้ว
ลูกค้าก็เยอะมากค่ะ
ปลาที่เป็น เนื้อเยอะๆหน่อยแต่อันนี้ก็ราคาย่อมเยาไงก็
อันนี้เป็นปลาข้างเหลืองนะคะคุณผู้ชม
ปิดไฟแล้ว
อุ้ยเป็นแบบเป็นเนื้อเนื้อเลยนะคุณผู้ชม
ได้ครับได้
ค่ะ
ช้อนก็ติดผักเลย ลองชิมดูก่อนไหม
โอ
ให้พ่อคนถ่าย
้ กินน่ะอันนี้แม่แบบราดข้าวนะคุณผู้ชมนี่เนาะ
สวัสดีครับถามได้นะครับ
นี่นะครับเทใหม่ๆเลยนะครับ
โอ้ ถ้าราดข้าวนี่สองอย่างเท่าไหร่คะพี่
40 บาท
ถ้าหนึ่งอย่างก็40
35
35โอ้ยสองอย่างคุ้มแม่ดูดิจุกอ่ะคุณผู้ชมดูดิน่ากินมากค่ะขอบคุณค่ะกินเผ็ดพี่หนูกินเผ็ด
กำลังดีถ้าคนกินเผ็ดได้ครับ
ผัดพริกหยวก ใส่ถุงเหรอคะ อย่างเดียวเหรอจ๊ะ
แล้วก็ผัดพริกหยวก
แล้วก็แกงปลาดุกค่ะแกงปลาดุกสองอย่างนะ
ใช่ นะครับ
เอาข้าวไหมจ๊ะ
เขามีเป็นปลากระเบนด้วยนะคุณผู้ชม
ขอเปลี่ยนเป็นคั่วกลิ้งได้ไหมคะคั่วกลิ้งกับข้าวเปล่าสอง
เนี่ยค่ะ
ไม่ใช่เป็นไร
ข้าวสอง
หาที่ทำ ง่าย ได้น่า อันนี้เหมือน
กับปลาดุกนะคะ
อันนี้อย่าง
สองอย่างเหรอคะ ของพี่สองอย่างเนาะ พี่อะไรนะ คั่วกลิ้งกับปลาดุกเนาะ ใส่ถุงหรือราดข้าวคะ ใส่
ร้อนๆเลยค่ะ เป็นปลาข้างเหลืองนะคะ โอ้ยน่ากินเนาะ
ได้แล้วค่ะ
สำหรับคนชอบเผ็ด
เนื้อปลาแบบ สำหรับคนชอบเผ็ดนะคะคุณผู้ชม
เปรี้ยว
ค่ะ น่ากินทุกเมนูค่ะคุณผู้ชมใครที่แบบชอบเป็นแบบแกงใต้นะคะแล้วก็มีแบบของภาคกลางก็มีเป็นพวกผัดพวกอะไรเนี่ยคือมีหมดเลยนะคะ
แกงปลาดุก
เป็นแกงใต้นะรสชาติอันนี้จะ
ปลาดุก ปลาดุกขายดีมากๆค่ะ
ไม่กลัวน้ำพริกก็
ค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะใครที่มาเที่ยวคลองถมสตาร์นะคะที่นี่จะวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะคะ2วันค่ะคุณผู้ชมมาอุดหนุนกันได้ตั้งแต่ประมาณกี่โมงนะเธอ
ประมาณ4 โมง
4 โมงเย็นนะคะไม่เกิน3 ทุ่มตักให้2 ทุ่มก็พอนะอันนี้1 ทุ่มนะจะหมดแล้วมาทุ่มเดียวดีกว่านะคุณผู้ชมนะใครที่มาก็อย่าลืมนี่แวะร้านนี้ด้วยนะคะแกงใต้ของคุณเล็กนะคะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะตักต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะตลาดที่นี่ใหญ่มากมาเที่ยวกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ตักด้วยนะ
พี่เล็กวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
มาค่ะคุณผู้ชมมาถึงที่พักแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ กับข้าวฝีมือของคุณเล็กนะคะแกงใต้สีสันดูดิ เผ็ดแซ่บแน่นอนค่ะคุณผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาดูเมนูนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ตักเอามาแบบอันนี้ราคา50 บาทนะคุณผู้ชมดูดิ ดูเนื้อปลาเขานะ โอ้โห แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมเมนูนี้ก่อนค่ะ นี่ นี่นะคะ ราดน้ำหน่อย นะเป็นเมนูแกงใต้นะคะเมนูนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเธอ
เป็นปลาดุกผัด อะไรนะแกง ใส่ใบยี่หร่า
แกงปลาดุกใส่ใบยี่หร่านะ ชิมกันค่ะ ร้อนๆเลย เข้มข้นมาก เผ็ดเลยค่ะ เผ็ดแซ่บเลย แล้วก็ กลมกล่อมนะคะได้รสชาติของกะทิเข้มข้นมากๆพริกแกงคือโคตรหอมเลย ปลาดุก โอ้ชอบเมนูนี้ค่ะปลาไม่คาวค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เมนูเนี้ยเป็นเมนู signature นี่ราดแบบนี้เลย อร่อย เมนูแรกผ่านไปนะคะแต่วันนี้ตั้งมา3เมนู แล้วก็ แกงส้มเหรอแกงเหลืองแกงส้ม ตาก็เรียกไม่ถูกนะ อันนี้เป็นปลาข้างเหลืองนะคะเนี่ย เขาจะให้เป็นเนื้อแบบชิ้นๆมาแบบนี้เลย นี่นะคะ มาชิมเป็นหน่อไม้ดองใช่ไหมเธอ
ใช่ใช่
เป็นหน่อไม้ดองนะคะเป็นแกงใต้นะคุณผู้ชม นะคะอันนี้ครั้งแรกเลยค่ะชิมเมนูนี้ครั้งแรกเลย นะ อร่อยเป็นเหมือน รสชาติเหมือนแกงหน่อไม้ดองอ่ะ อีสานนะที่ตาเคยกินเนาะ อร่อยอ่ะ แต่ว่ารสชาติของ อาหารทางใต้เนี่ยเขาจะเป็นแบบรสชาติแบบจัดจ้านเลยแล้วก็พริกแกงของเขาเนี่ย
เขาจะใส่ขมิ้น
หอมมาก น่าจะขมิ้นสีเหลืองๆอร่อยปลาเนื้ออ่อนก็อร่อยมาเมนูนี้ อันนี้เขาเรียกว่า ผัดพริกแกงผัดพริกอ่อนนะคะ
ผัดพริกอ่อน
อันนี้น่าจะเป็นเมนูไทย ไม่ใช่เมนูใต้เนาะ ที่ร้านเขาไม่ได้มีเมนูใต้อย่างเดียวนะคะ เกือบ20อย่างมั้งกับข้าวใช่ไหมเธอ
ใช่
แล้วก็ผัดสดที่ร้านทำสดที่ร้าน คุณผู้ชม รสจัดจริงแซ่บ ดูดิ ร้อนมาก <laughs> ไม่ได้ร้อนเลยนะเผ็ด <laughs> มาค่ะ อันนี้เป็นหมูเนาะหมูหรือไก่อ่ะ
หมู
หมูนะคะมา เผ็ดแซ่บ ผัดหมูก็อร่อย อันนี้ก็อร่อยค่ะหมูนุ่ม แล้วก็พริกอ่อนเนี่ย ไม่เผ็ดมากก็อร่อยอันนี้ก็ชอบ โดยรวมๆชอบทุกเมนูนะคะคุณผู้ชมแต่จริงๆตั้มเป็นคนที่ชอบแบบ อาหารแบบรสจัดอยู่แล้วนะใครที่ชอบแบบอาหารรสจัด ลองมาชิมดูคุณผู้ชมอร่อยก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคุณผู้ชมก็มืดๆหน่อยเนาะอันนี้ตั๊กอยู่ที่พักนะมาที่ตลาดเนี้ยครั้งแรกเลยนะก็เลยลองชิมดูให้คุณผู้ชมดูว่าร้านเนี้ย เขาบอกว่าร้านเนี้ยคือโคตรเด็ดนะคะแล้วก็คนรุมร้านแบบตั้งแต่เปิดร้านเลยนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะแต่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ตาต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ลองมาชิมเมนูนี้ดูนะคุณผู้ชมชอบมากนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ